มาจับจับกบต่อครับไอ้จับเขียดต่อ เอ้า นั่นยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่ เอาเลยเลยสองไว้ละ ยังอยู่อยู่อุ้ย อ๋อไฟผมไม่ติด เฮีย เอาผมส่งไว้ละ เพชรฆาตไปแล้วฮะ เขากำลังคืบขาดโอ้โหไม่ได้ฮะ พลาดได้ไงครับเนี่ย ดูฮะดูฮะ มาบเขาให้ เอา <laughs> ใจเย็นฮะใจเย็นฮะอย่าเพิ่งลนฮะอย่าเพิ่งลนโอ้โห ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โดดไปแล้วฮะโอ้โห โอ้โห พี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ พี่เอ๊ะ โอ้ตายกู
ไฟมันเอาไม่อยู่อ่ะ
โอ้ยเขียดบอกหลายไล่หนีมืด <laughs> ตายกู
เขียนปากหลาย
เม คลิปแรกอย่างอย่างพระเอกคลิปสองคลิปสองไล่เขียดทิ้ง
บ่ได้
นะพี่ตัวนั้นเอาตัวนี้ก็ได้อ่ะ ได้ไหม ไอตัวนั้นหนึ่งตัวนะ
ไหน
อันนะ
ดูดิอยู่ไหม โอ้ตัวใหญ่หนีหมดเลย
อุ้ยเมื่อกี้ตัวโคตรใหญ่เลยอะ
โอ้ยยังอยู่โอ้ยยังไหนตัวนี้
ไหนวะ ยังไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าแล้วเข้าแล้ว แล้วมันอยู่ไหนอะ ผมว่ามันหลุดละ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันหลุดละ ใช่ไหม
พี่เห็นตัวนั้นไหมส่องให้หน่อย
นี่มีตัวนี้อยู่
ไหน
อาชิบหาย หายแล้ว
อยู่เฉยแล้วนี่ ตัวนี้
เอาละฮะ เอาละฮะ มาบเขาให้ โอ้โห สวย
คืออะไรนะ
เข้าแล้วครับ
นี่
นี่นี่
จ้องไว้นะ มันมีสองตัวใหญ่เอาตัวนี้ ตีเอาตัวนี้นี่นี่จ้องตัวนี้
อ่าตัวกลางอ่ะ
จ้องไว้จ้องไว้ เอาจ้องสิ เดี๋ยวจ้องไว้ตรงนั้น
นู่น ไฟเป็นกัเฮีย เอาละเอาละฮะ เอาละฮะ อือหือ
ไม่ออก
ออกเหรอพี่ตัวนี้โดนรถโดนรถเหยียบ
ตีพี่ว่าอันนี้มัน ช่องมันเยอะที่ตีทำใหม่เนี่ย ไม่ออกเฉยเลยวะ
ไหน